หน้าฝนแบบนี้ตามหาเครื่องตัดหญ้าดีๆสักตัวก็ เป็นเรื่องที่ต้องค้นหาเหมือนกันนะครับ วันนี้ได้ ตัวเครื่องตัดหญ้าเป็นไซส์แบบเล็กหน่อยเหมาะดูไซส์แล้วแบบเหมาะกับการใช้ในบ้านมากเลยเป็นของโอซุกะนะครับ โอ ซี บี ซี เอส ห้าหนึ่งศูนย์ นะ เจ็ดพัน รอบนะยืดได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนเข้ามาในกล่องกระดาษจากอย่างนี้นะแล้วก็มีข้อต่อมา คือดูด้วยขนาดด้วยหน้าตาของเขาเนี่ย มันดูไม่น่ากลัวเหมือนที่ใช้งานแบบ ในสวนในอะไรเนาะ ตัวด้ามของเขามันพับได้เขาถอดได้เพราะข้างในเป็นตัวหุ้มสายไฟมานะ มันก็จะมีตัวล็อก ง่ายจังอ๋อตัวนี้ ตัวปลายนี้ก็คือเขาปรับ งอมุมไม่ได้นะอันนี้มันล็อกมาเลยแล้วก็ตัว ที่จะใส่ใบตัด งานดีเลยเขาให้อะไรมาบ้าง ให้ที่กาดเนาะแล้วก็ให้แบตมาก้อนแล้วก็ที่ชาร์จ แล้วก็ตัวชุด ชุดตัดนะครับเป็นใบเล็มหญ้าโหให้มาเยอะเชียว ข้างในมีถุงใส่อุปกรณ์มาให้ด้วยโอ้อันนี้เยี่ยมเออ เนี่ยผมถึงบอกโอซุกะนี่ข้อดีของเขาคือเขาคิดละเอียดจริงๆนะคือเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยเขาก็ให้มาครบเลยนะครับไม่ต้องไปตามหาว่าจะใส่ใบที่เหลืออะไรยังไงมีถุงมาให้ด้วยแล้วก็ตัวประกับประกบตัวมอเตอร์นะ มีใบมีอุปกรณ์ต่อเพราะฉะนั้นคุณสามารถใช้เครื่องไม้เครื่องมือในนี้ทำได้เลยนะ มีที่จับอ่า แบบนี้ แล้วก็มีสายให้ด้วยนี่ มีสายคล้องคอแล้วก็กาดไปเดี๋ยวเราไปประกอบกัน ข้อดีของเครื่องรุ่นนี้คือมันมีตัวล็อก หมุนออกคือ แบบหมุนเข้านะครับ <laughs> วันนี้ผมใช้ใบ ที่เป็น ใบแถมที่เป็นใบเล็มหญ้านะครับเราจะใช้ตัด สนามหญ้าเป็นหลักนะ มีตัวล็อกปุ๊บ มันก็จะเหวี่ยงอิสระแต่ไม่หลุดนะ ใส่ เวลามันตัดมันก็จะใช้แรงเหวี่ยงเนาะ ประกบเข้าไป หมุน หมุน ทวนเข็มคือหมุนเข้า นะ ตัวเครื่องของเขาเนี่ยไม่ใช่ไกปกติแล้วนะ ต้องมีปุ่ม power เปิดด้วยนะครับ ก็คือ เป็น ดิจิตอลไปแล้วอืม เออ มีอะไรให้ เซอร์ไพรส์ขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับ โอซุกะเนี่ยกดเปิดก่อน มี low กับ high ตัดช้ากับตัดเร็วนะ แล้วมีล็อกอีกนะ นี่ ถ้าไม่กดลงก็กำไกไม่ได้นะ โอ้ ล็อกสองชั้นเลยนะ อุ้ย เงียบมาก เฮ้ย เด็ดอะ อันนี้ high อ่ารอบก็เร็วขึ้นนิดหน่อย เออ อันนี้ดี เฮ้ย อันนี้ชอบเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามุมเนี่ยมันไม่ได้นะ แต่เขาให้ที่สะพายบ่ามาอยู่ เดี๋ยวใส่ก่อน โอ้โห แข็งอะ คือวัสดุเขาเขาดีจริงๆนะ คือ วัสดุเขาไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะ จริงๆนะครับ คือดีมากๆเลย แล้วก็ ใส่เข้าไป เออ อันนี้ช่วยได้เยอะเลย พอดีผมสูงนะร้อยเกือบร้อยแปดสิบ ระยะมันก็เลยดูมันมุมมันอาจจะยังไม่ค่อยเข้าทางกับผมสักเท่าไหร่นะ โอ้เงียบ เฮ้ย ดีมาก เสียงเบาด้วย แรงด้วย สุดยอด สุดยอดอ่ะ